Machamp Gigamax กำลังจะมาจัดตัวตียังไงดีนะ แต่วันพรุ่งนี้ไม่ควรพลาด สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับก็ก่อนอื่นที่จะไปคุยกันเรื่องตีเจ้า ไคลิกี้นะฮะหรือว่า Machamp Gigamax นะฮะมาดูก่อนที่จะถึงการตี นะฮะก็คือเราจะตีไคลิกี้ Gigamax วันอาทิตย์ แต่วันเสาร์ผมก็ไม่อยากให้พลาดนะครับก็คือมี Community Day Return นะครับ ก็เป็นโปเกมอนที่ผมแนะนำว่าคุณต้องมีนะครับก็คือไคลิกี้ซึ่งโปเกมอน Community Day Return เนี่ยนะครับก็จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้วันเสาร์ที่ 24 พฤษภาคม 2025 นะฮะเริ่มตั้งแต่บ่าย 2 โมงจนถึง 5 โมงเย็น นะครับโปเกมอนจอมพลังนะฮะวันลิกกี้นะฮะหรือว่าเจ้ามาช็อปเนี่ยตัวเนี้ยจะออกมามากขึ้น นะฮะ shiny คงต้องไม่พูดถึงบางคนอาจจะมีไม่มีก็ต้องออกมาจับนะฮะถ้าใครยังไม่มีก็ต้องออกมาจับ นะฮะส่วนวันที่อยากให้ออกมาเพราะว่าอะไร นะฮะวัน Community Day Return เนี่ยครับ วันลิกกี้จะปรากฏตัวถี่ขึ้นสิ่งที่เราต้องการนะครับสิ่งที่เราต้องการก็คือ นะครับ Candy หรือว่าลูกอม แล้วก็ XL Candy นะครับเพื่อ นะฮะลูกอมเนี่ยเพื่อเอาไปพัฒนาร่างนะถึงแม้ว่านะครับถึงแม้ว่าถ้าเรา trade นะฮะร่างที่2นะฮะวันลิกกี้นะฮะ trade ร่างที่2ของวันลิกกี้นะครับ ไปให้เพื่อนนะเพื่อนก็สามารถพัฒนาร่างเป็นไคลิกี้ได้ฟรีคือไม่เสียลูกอม นะฮะ trade แล้ว trade เลยเอาคืนไม่ได้เพราะฉะนั้นเอาตัวไหนก็ได้ถ้าสมมุติเราอยาก trade โดยที่แบบ ไม่เสียเขาเรียกอะไรเดียไม่เสีย Stardust เยอะ นะครับเราก็ trade นะฮะ ร่างที่2ไปให้เพื่อน นะฮะ trade ร่างที่2นะไปให้เพื่อน ฮะแล้วก็พัฒนาร่างได้นะเป็นโกลิกี้นะครับ ใช่ป่ะเออใช่ นะฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง นะครับก็คือวันนี้โบนัสเขาจะให้ Stardust เยอะคือ3เท่า ถ้าเปิด ไอ้ Star Piece อีกนะครับก็จะได้เป็นเท่าไหร่อ่ะ 4.5 เท่ามั้งครับถ้าจำไม่ผิดนะ มันจะได้เยอะมาก Stardust เป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนาร่าง เอ้ยไม่ใช่พัฒนาร่างในการเพิ่มเลเวลให้กับโปเกมอน นะฮะก็คือเพิ่มเลเวลเนี่ยนอกจากจะใช้ candy แล้ว ก็ต้องใช้ Stardust ด้วยนะครับ แล้วการพัฒนาร่างก็ต้องใช้ candy ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นออกมาจับกันเยอะๆเพราะตัวนี้ต้องมีเยอะๆนะครับ โปเกมอนเนี่ยไม่ได้มีตัวเดียวนะอย่างเช่นบางคนบอกว่าพี่ผมพัฒนาตัวเดียวแล้วใช้ได้ไหมไม่ได้ <laughs> อย่างผมอะเล่นคนเดียวเงี้ยผมต้องมี6ตัว นะฮะเพื่อให้ครบ6ตัวใน1ชุดเวลาตีบอสนะครับ อ่ะ แล้วก็จะมีเนื้อเรื่องงานวิจัยพิเศษนะครับ ซึ่งอันเนี้ย รับได้ฟรีถ้าเพื่อนส่งมาให้เราก็จะได้ฟรีนะฮะเราส่งให้เพื่อนก็ฟรีเพราะฉะนั้นขยันส่งกันด้วยนะฮะ ตึดๆว่ากันไปนะแล้วก็พัฒนาร่างโกลิกี้เป็นวันลิกี้นะครับก็จะได้ท่าพิเศษ นะฮะท่าเอาคืนหรือว่า payback เป็นท่ามืดนะฮะเอาไว้สวนพวกโปเกมอนอะไรอะพลังจิต สวนโปเกมอนผีนะ โบนัสนะครับก็รับ Stardust 3เท่าจากการจับนะอุปกรณ์ปล่อยรัวอยู่ได้3ชั่วโมงน้ำหอมอยู่ได้3ชั่วโมงถ่าย snapshot ก็จะเจอเซอร์ไพรส์นะฮะได้5ครั้งมั้ง แล้วก็ยังมีงานวิจัยภาคสนามจากการหมุนเสาอีกนะครับ อ่ะ ก็ตามนี้นะครับก็คือไปเล่นที่ไหนนะฮะไปเล่นตาม ที่ที่มี Community Leader นะฮะที่ที่มีเสาเยอะๆปล่อยรัวเยอะๆนะครับ หลายจังหวัดมีนะครับอยากรู้ว่า Community Leader จัดงานที่ไหนบ้างคุณโหลดแอปชื่อ Campfire มา ล็อกอิน นะฮะจะล็อกอินด้วย ID เดียวกับ ที่เล่นอยู่หรือไม่ก็แล้วแต่ นะครับ ล็อกอินเสร็จปุ๊บคุณจะเห็นแผนที่เห็นบอสเกิดเห็นเสาเห็นทุกอย่าง นะครับแล้วก็จะเห็นสถานที่จัดงานด้วยคุณก็ไปสถานที่จัดงานใกล้บ้านคุณ นะครับซึ่งผมไม่รู้หรอกนะผมไม่โพสต์ด้วยว่าที่ไหนคุณไปใช้ Campfire ดูเองเลยนะครับอ่ะประมาณนั้นอ่ะทีนี้เราไปดูเรื่องการตี Machamp หรือว่าไคลิกี้กิกาแม็กกันต่อ อ่ะทีนี้มาดูข้อมูลของ Machamp กันบ้างนะครับ Machamp กิกาแม็กหรือว่า Machamp ธรรมดาใช้ข้อมูลเดียวกันนะครับก็คือตัว Machamp เนี่ยจะแพ้ท่า Fairy แพ้ท่า Flying นะฮะหรือว่าท่าบิน นะฮะแพ้ท่าพลังจิตนะครับ คือถ้าโดน3ท่านี้นะครับจาก 100% บวกขึ้นไป 60% นะครับ แล้วก็จะทนท่าแมลงทนท่ามืดนะครับแล้วก็ทนท่าหินนะครับ ส่วนท่าของ Machamp นะครับ ก็ไปดูที่ charge move กันก่อนส่วนใหญ่ Machamp จะใช้ท่าต่อสู้ ใช่ไหมครับเนี่ยส่วนใหญ่เลยก็จะมีทั้งหมด4ท่านะฮะ แล้วก็จะมีท่าหิน2ท่านะฮะ Stone Edge กับ Rock Slide นะครับแล้วมีท่า Heavy Slam นะฮะแล้วก็ Payback นะครับ ก็ ต่อสู้แน่นอนเอาไว้ชนกับเหล็กนะครับชนกับเหล็กชนกับหินได้นะครับ ก็ Stone Edge ก็ไว้นี่ไงเขาแพ้ท่าบินไงไว้จัดการบินนะครับ เหล็ก Heavy Slam ก็ไว้จัดการ Fairy นะฮะ Payback ก็ไว้จัดการพวก พลังจิต นะครับ ซึ่ง Payback มีอยู่ท่าเดียว Heavy Slam มีอยู่ท่าเดียวท่าหินมี2ท่านะครับโปเกมอนที่ผมแนะนำนะครับ ถ้าคุณมีเมตากอสนะครับก็เลือกเมตากอสได้นะครับแต่เมตากอสต้องระวังเพราะว่าโดนท่า ต่อสู้ซึ่งมีทั้งเนี่ยท่าต่อสู้มีทั้ง4ท่าเนี่ย เมตากอสจะเข้า 100% นะครับถึงแม้มันจะไม่แพ้แบบ super effective แต่มันก็เข้า 100% ทุกท่านะแล้วท่าต่อสู้มันมีเยอะด้วย นะครับ อ่ะเมตากอสนะครับ ตัวที่1เพราะว่าพอไหว นะ ตัวที่แนะนำอีกตัวหนึ่งนะฮะตัวนี้เป็นท่าบินน่าจะดีนะแต่ มอเทสนะครับไฟบินต้องระวัง หินนะหินมี2ท่าเข้าหนักด้วย นะครับเข้าหนักด้วยแต่ว่า ท่าของโปเกมอนที่เยอะหน่อยก็คือท่าของไคลิกี้ที่เยอะหน่อยก็คือท่า ต่อสู้ใช่ไหมมันทนท่าต่อสู้ครับ แล้วทนท่าเหล็กด้วยทน2ท่านะ Heavy Slam โดนก็ โดนน้อยหน่อย นะฮะ Heavy Slam โดนน้อยหน่อย Fighting โดนก็โดนน้อยหน่อยนะครับ อีกตัวหนึ่งนะฮะก็คือชาลิซาร์ด นะครับ Dynamax นะทั้ง3ตัวเป็น Dynamax นะ Gigamax ไม่เอานะเพราะว่านี่คือตัวตีเราต้องการตัวตีที่มีท่าบินและพลังจิต นะฮะ Fairy ตอนนี้ยังไม่มีมานะชาลิซาร์ดก็เช่นกัน นะครับเหมือนกันกับมอเทสเลย นะครับชาลิซาร์ดก็ใช้ Wing Attack ก็ได้นะครับท่าแรกนะ คือโปเกมอน Dynamax เนี่ยจะเอาท่าแรกเป็นหลัก ในการแปลงร่างและตี นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเลือกเป็นAir Slash Air Slash ไม่ใช่ Wing Attack ชาลิซาร์ดใช้ Air Slash มอเทสใช้ Wing Attack นะครับเมตากอสก็ใช้ Zen Headbutt นะครับ ประมาณนั้นส่วนตัวแท้งมีอยู่2ตัวให้เลือก นะครับ ตัวแรกที่ผมแนะนำเลยก็คือ วีโนซอร์ครับ นะฮะแล้วก็บาสตอยครับ วีโนซอร์เป็นหลักนะวีโนซอร์เป็นหลักเพราะว่า วีโนซอร์หรือเจ้ากบพิษเนี่ยนะครับ ค่อนข้างอึด นะค่อนข้างอึด อึดมาก นะครับแล้วก็ เขาทนท่าต่อสู้ด้วยนะครับทนท่าต่อสู้ด้วยก็น่าจะเป็นตัวแท้งที่ดี นะครับเก็บ Energy ไว นะครับเก็บ Energy ไว นะฮะแล้วก็ พอจะทนท่าต่อสู้นะฮะแต่ต้องระวัง นะต้องระวัง ถ้าหินมาก็ เอาเรื่องเหมือนกันนะครับแล้วก็มีบาสตอยครับบาสตอยเนี่ยไม่แพ้ ธาตุอะไรเลยนะฮะนอกจากเหล็กเอ้ยไม่แพ้ธาตุอะไรเลยทนเหล็กอย่างเดียวบาสตอย นะครับก็ใช้ได้ครับ คือยังไงเนี่ยเราไม่เอาตัวพวกนี้ นะครับ ไม่เอาตัวพวกนี้ไปตีอยู่แล้วนะฮะเราเอามารับท่าเพราะฉะนั้น ใช้2ตัวนี้ครับไม่ ถ้าคุณมีวีโนซอร์2ตัวใช้วีโนซอร์2ตัว นะครับถ้าไม่มีก็ใช้ บาสตอยได้นะครับแล้วก็ตัวตีก็อย่างที่ผมบอก เมตากอสก็ได้ มอเทสก็ได้ ชาลิศาสตร์ก็ได้นะครับคือความเสี่ยงพอกัน <laughs> แต่อย่างที่ผมบอกว่าท่าของเมตากอสเป็นท่าต่อสู้ซะเยอะ นะมอเทสกับชาลิศาสตร์ก็น่าจะได้อยู่หมายถึงตอนยืนระยะนะ นะฮะส่วนตีเข้าอ่ะผมว่าพอกัน พวกนี้ต้องใช้ Dynamax นะ Gigamax ไม่ได้นะครับ Gigamax อย่างชาลิศาสตร์เนี้ย Gigamax มันเป็นท่าไฟมันตีเข้าแค่ 100% นะฮะมันสู้ Dynamax ที่เป็นท่าบินไม่ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับคือมีบวกตั้ง60อ่ะมันได้เปรียบอยู่แล้วนะครับอ่ะก็ต้องใช้คนเยอะแหละครับนะฮะหาที่เล่น นะฮะผมก็อยู่เมืองทองกันวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์อยู่เมืองทองก็เดี๋ยวจะนัดหมายกันอีกทีหนึ่งนะฮะ ส่วนวันเสาร์ก็อยู่ที่มสธนะฮะเปิดแคมป์ไฟได้ นะฮะถ้าใครอยากมานะ ก็เปิดแคมป์ไฟดูได้ นะครับผมก็อยู่แถวนี้แหละตีแถวนี้แหละนะครับก็ทักทายเข้ามาในเพจก็ได้นะครับว่าพี่อยู่ตรงไหนวันอาทิตย์อยากมาตีด้วย นะฮะก็อยู่รอบๆเมืองทองนี่แหละนะฮะก็มาตีด้วยได้นะครับโอเคนะฮะสำหรับวันนี้ข้อมูลทั้งหมดหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับเพื่อเอาไปพัฒนาการเล่นเกมของเราให้สนุก นะฮะจัดตัวหน่อยนะจัดตัวไปตีหน่อยนะเพื่อจะได้ช่วยเพื่อนได้ นะฮะจะได้ช่วยเพื่อนได้นะครับ ก็มีเท่าไหร่เอาเท่านั้นดันได้เท่าไหร่เท่านั้นนะฮะแต่ไม่ใช่ไม่ดันเอาตัวอะไรก็ไม่รู้มาตีแต่ถ้าไม่มีมันก็ไม่เป็นไรนะ อย่างกลุ่มผมถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรมาตีด้วยกันได้นะครับ ตีแล้วก็จะได้ตัวตี ตีด้วยกันแล้วก็จะได้ตัวตีนะครับประมาณนี้ครับผม นะฮะหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับกดไลค์กด Subscription ให้ผมด้วยนะใครอยากเป็นสมาชิกช่องก็เชิญนะฮะ20 บาทต่อเดือนแล้วก็50 บาทต่อเดือนสำหรับค่าอาหารกลางคืนเอาไว้ทำคลิปนะฮะทำเดี๋ยวจะมีเว็บให้คุณอีกนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ
วันด้วยไปวันมาชอบเอา โชว์ขันไปเขาแรงในไทย แต่ไม่ยอมแพ้ยังจะไปต่อวันมันต้องมาสักที รอยไม่มีใช่นี่มือเย็นหากชอบดีอาจจะตัวสีแบบตาก็ได้ Pokemon Go.